การแข่งขันโต้วาทีประจำปีของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร ภายใต้แสงสปอตไลท์บนเวที มีตัวแทนเยาวชนจาก 10 ประเทศยืนอยู่ เมื่อถึงตาของพิมพ์ดาว เด็กสาวชาวไทยขึ้นพูด ผู้เข้าแข่งขันชายชาวอังกฤษที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็พูดแทรกขึ้นมาอย่างกระทันหัน ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและไร้มารยาทว่า คนที่มาจากประเทศที่วุ่นวายแต่เรื่องการเมืองภายในกับปัญหาคอร์รัปชัน จะมาพูดเรื่องวิสัยทัศน์ระดับโลกอีหรอ ไปจัดการบ้านตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเถอะ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเยาะเบาๆ ก็ดังขึ้นทั่วทั้งห้อง มีคนกระซิบกระซาบ บางคนมองไปที่พิมพ์ดาว รอให้เธอโต้เถียง หรือโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เธอไม่ได้ทำเช่นนั้น พิมพ์ดาวนิ่งเงียบไป2-3วินาที แววตาของเธอนิ่งสงบ เธอกลับไปหยิบปากกาจากบนโต๊ะ ก้มหน้าลง เขียนประโยคหนึ่งลงบนกระดาษขาวเพียงประโยคเดียว ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ไม่มีการโต้เถียงด้วยความโกรธ เมื่อเขียนเสร็จ เธอก็เงยหน้าขึ้น แล้วชูกระดาษแผ่นนั้นขึ้นกลางอากาศ ผู้เข้าแข่งขันชาย ที่เมื่อครู่ยังทำท่าทีหยิ่งผยอง จ้องมองกระดาษแผ่นนั้น สีหน้าของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป นิ้วมือสั่นเล็กน้อย ไม่ถึง 30 วินาที เขาก็ถอดไมโครโฟนออก แล้วเดินลงจากเวทีไปอย่างเงียบๆ ทั้งงานเงียบกริบไปชั่วขณะ จากนั้นก็ระเบิดเสียงตบมือดังสนั่นหวั่นไหว บนกระดาษแผ่นนั้น เขียนว่าอะไรกันแน่ ก่อนการแข่งขันโต้วาทีครั้งนี้ พิมพ์ดาวรู้ดีว่าตัวเองคงไม่ได้รับการยอมรับง่ายๆ การแข่งขันจัดขึ้นในสหราชอาณาจักร ในห้องโถงของวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง บนกำแพงหิน ประดับด้วยตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยจากนานาประเทศ แต่กลับไม่มีธงชาติที่เธอคุ้นเคย ในใบสมัครเธอเขียนว่าประเทศไทย แต่เมื่อมาถึงหน้างาน บนป้ายชื่อกลับพิมพ์คำว่า จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอย่างชัดเจน เธอเดินไปที่โต๊ะลงทะเบียนเพื่อแก้ไข เจ้าหน้าที่เพียงแต่ยิ้มแล้วพูดว่า ในระบบตั้งค่าไว้แบบนี้ ค่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เธอไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอพลิกป้ายชื่อกลับด้าน แล้วติดไว้ที่ด้านในของปกเสื้อ ให้เห็นเพียงชื่อภาษาไทยของเธอเท่านั้น เธอคุ้นเคยกับการถูกมองข้ามอย่างเงียบๆเช่นนี้มานานแล้ว ในต่างประเทศ ไม่ว่าจะในแวดวงวิชาการ หรือในที่สาธารณะ เธอจะต้องตอบคำถามที่เธอไม่อยากตอบที่สุดก่อนว่า คุณมาจากประเทศอะไร ทุกครั้งเธออยากจะตอบว่าไทย แต่ก็มักจะมีคนถามต่อว่า โอ้ที่มีแต่เรื่องวุ่นวายทางการเมืองใช่ไหม เธอเรียนรู้ที่จะยิ้ม เรียนรู้ที่จะเงียบ บางครั้งเธอก็จะถามกลับไปว่า คุณแยกความแตกต่างระหว่างสกอตแลนด์กับอังกฤษออกไหม แต่ส่วนใหญ่แล้ว เธอจะเก็บคำโต้แย้งเหล่านี้ไว้ในผลงาน ปราศรัย และการกระทำของเธอ เธอไม่ได้มาทะเลาะ เธอมาเพื่อคว้าแชมป์ นี่คือการแข่งขันโต้วาทีระดับสูงสำหรับเยาวชน ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องพูดด้วยภาษาแม่ของตนเอง และสามารถเข้าใจภาษาของผู้อื่นได้อย่างคล่องแคล่ว เธอเป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวในรายการนี้ที่ใช้ภาษาไทยในการโต้วาที และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มาจากประเทศที่มักถูกมองข้ามในเวทีโลก
วันแข่งขันวันแรก คู่ต่อสู้ของเธอเป็นนักศึกษาชายคณะนิติศาสตร์จากฝรั่งเศส ฝ่ายตรงข้ามมีท่าทีสุภาพและสุขุม ทั้งสองโต้วาทีในหัวข้อ โซเชียลมีเดียควรมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นสาธารณะหรือไม่ เธออ้างอิงหลักฐานและกรณีศึกษาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คู่แข่งของเธอกล่าวชมว่า มุมมองและประเด็นของคุณแตกต่างจากพวกเราชาวยุโรปโดยสิ้นเชิง แต่เพราะเหตุนี้มันจึงมีน้ำหนักมาก เธอชนะและผ่านเข้ารอบท่ามกลางเสียงปรบมืออย่างกึกก้อง ในรอบที่สองเธอพบกับนักศึกษาปริญญาเอกหญิง สาขาสังคมวิทยาจากอินเดีย หัวข้อคือ กระแสโลกาภิวัตน์ทางวัฒนธรรม บั่นทอนประเพณีท้องถิ่นหรือไม่ ฝ่ายตรงข้ามพูดอย่างไม่หยุดหย่อนบนเวที ในขณะที่เธอใช้สไตล์ที่เรียบง่าย ค่อยๆชี้ให้เห็นช่องโหว่ทางตรรกะทีละข้อ สุดท้ายยังปิดท้ายด้วยประโยคสั้นๆ ในภาษาถิ่นเหนือ คำเมือง เรียกเสียงชื่นชมจากกรรมการได้อย่างล้นหลาม ในวันนั้นเอง โค้ชชาวอังกฤษคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ ยิ้ม แล้วเตือนว่า คู่ต่อสู้คนต่อไปของคุณ คงไม่สุภาพแบบนี้แล้วนะ เธอชะงักไปครู่หนึ่ง ชายคนนั้นตบไหล่เธอเบาๆ แล้วเดินจากไป การแข่งขันรอบที่ 3 ของเธอ คู่ต่อสู้ชื่อไซมอน นักศึกษาท้องถิ่นชาวอังกฤษ ประธานชมรมโต้วาทีของมหาวิทยาลัยชื่อดัง และเป็นดาวเด่นที่สื่อจับตามองอยู่แล้ว ตอนที่พิมพ์ดาวเห็นเขาอยู่หลังเวที เขากำลังพูดคุยติดตลกกับอาสาสมัครคนหนึ่ง พูดเร็วมาก และมีนัยยะแฝงในคำพูดว่า ผู้หญิงคนต่อไปได้ยินว่ามาจากประเทศโลกที่3แต่จะให้เราปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นตัวแทนประเทศ5ช่างจินตนาการสูงส่งจริง เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่จดประเด็นสำคัญของหัวข้อโต้วาทีลงในสมุดบันทึกอย่างใจเย็น ฝ่ายตรงข้ามเหลือบมองเธอ และพูดด้วยรอยยิ้มเยาะว่า ไม่ต้องห่วง ผมไม่รังแกคุณหรอก ผมจะโต้วาทีกับคู่ต่อสู้ที่มาจากประเทศที่เจริญแล้วเท่านั้น เมื่อถึงเวลาขึ้นเวที หัวข้อคือ ในยุคโลกาภิวัตน์เยาวชนยังควรได้รับการศึกษาเรื่องจิตสำนึกของชาติหรือไม่ บรรยากาศในงานตึงเครียด คณะกรรมการนั่งอย่างสงบและเคร่งขรึม ด้านล่างมีผู้สังเกตการณ์จากหลากหลายประเทศ ทั้งคณาจารย์ นักศึกษา และสื่อมวลชนหลายสิบคน
เธอเตรียมตัวมาอย่างดี ตรรกะชัดเจน ในช่วง 5 นาทีแรก เธออธิบายอย่างมั่นคง ว่าอัตลักษณ์ของชาติ ไม่ใช่การกีดกัน แต่เป็นหลักฐานของความเชื่อมั่นทางวัฒนธรรม เธอพูดถึงการที่ประเทศเล็กๆ จะรักษาตัวตนท่ามกลางวัฒนธรรมโลกได้อย่างไร เธอพูดถึงภาษา ความทรงจำ ผืนดิน และคุณค่า เสียงปรบมือดังไม่น้อย ถึงตาของไซมอนพูด ตอนแรกเขาเพียงแต่ตอบโต้กรณีศึกษาเรื่องประเทศเล็ก ๆ ที่เธอยกมาอย่างเสียดสี โดยใช้เรื่องราวของชนเผ่าในยุคอาณานิคมของแอฟริกา เพื่อเปรียบเปรยถึงสถานะของประเทศไทยในสายตาชาวตะวันตก จากนั้นเขาก็โยนประโยคเดิมออกมา คนที่มาจากประเทศที่วุ่นวายแต่เรื่องการเมืองภายในกับปัญหาคอร์รัปชันจะมาพูดเรื่องวิสัยทัศน์ระดับโลกอีกเหรอ ไปจัดการบ้านตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเถอะ ทั้งงานเงียบกริบ ไม่ใช่เพราะความประหลาดใจ แต่เป็นความคุ้นเคย คุ้นเคยกับความหยิ่งโสที่มาจากแนวคิดชาติตะวันตกเป็นศูนย์กลาง คุ้นเคยกับความเป็นปฏิปักษ์ที่แฝงเร้นต่อชาวเอเชีย คุ้นเคยกับการใช้กฎเกณฑ์และคำจำกัดความ เพื่อขีดเส้นแบ่งกีดกันอย่างลับๆ นักศึกษาต่างชาติบางคนหัวเราะออกมา มันเป็นปฏิกิริยาที่ผสมผสานระหว่างความรู้สึกเหนือกว่า และการดูถูก พิมพ์ดาวก้มหน้าพลิกหน้ากระดาษ นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เธอไม่รีบร้อนที่จะตอบโต้ เธอรู้ว่าความหุนหันพลันแล่นคือข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดในการโต้วาที และการดูถูกเช่นนี้ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังประมาทเธอ เธอกล่าวถึงจุดยืนของตนเองต่อไปโดยไม่แสดงอารมณ์ แต่เน้นน้ำเสียงให้หนักแน่นขึ้น เธอใช้เหตุการณ์การประท้วงที่เกิดขึ้นในหลายประเทศช่วงไม่กี่ปีมานี้ ซึ่งเกิดจากการปฏิเสธทางวัฒนธรรม เพื่อพิสูจน์ว่าความรู้สึกถึงตัวตนที่ถูกปฏิเสธ จะสร้างบาดแผลให้แก่คนรุ่นหลัง เธออ้างอิงคำพูดที่แม่ของเธอเคยกล่าวไว้ว่า ชื่อไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์การมีตัวตน แต่ชื่อคือการมีตัวตนในตัวเอง เธอไม่ได้เอ่ยถึงประเทศไทยอีกเลย แต่ใช้คำศัพท์มากมายที่เลี่ยงไปมา เพื่อให้คำนั้นปรากฏขึ้นซ้ำๆ การแข่งขันเข้าสู่ช่วงปะทะอารมณ์ ไซมอนรุกอย่างหนักหน่วง โจมตีด้วยคำว่าประชาธิปไตยที่ไม่มั่นคง ประเทศที่เต็มไปด้วยรัฐประหาร การดิ้นรนอยู่กับดักรายได้ปานกลาง กรรมการต้องเตือนให้เขาควบคุมคำพูดหลายครั้ง แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งได้ใจ ราวกับว่าเขาเห็นชัยชนะอยู่ตรงหน้าแล้ว ในช่วง 3 นาทีสุดท้าย เธอไม่ได้โต้เถียงอีกต่อไป เธอวางไมโครโฟนลง หยิบกระดาษเปล่าด้านหลังบัตรให้คะแนนขึ้นมา แล้วค่อยๆเขียนประโยคหนึ่งลงไป เธอเขียนอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เมื่อเขียนเสร็จ เธอลุกขึ้นยืนแล้วชูกระดาษแผ่นนั้นขึ้น ไซมอนเห็นแล้ว รอยยิ้มของเขาแข็งค้างในทันที คนดูด้านล่างไม่เห็นตัวอักษรบนกระดาษ แต่เห็นปฏิกิริยาของเขา เขานิ่งเงียบไป ใบหน้าซีดเผือด มือที่ถือไมโครโฟนสั่นเล็กน้อย 5 วินาทีต่อมาเขาหันไปพูดกับพิธีกรว่า ผมขอถอนตัวครับ เขาไม่ได้ให้คำอธิบายใด ๆ แล้วหันหลังเดินลงจากเวทีไป กรรมการบางคนอ้าปากค้างแต่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ พิมพ์ดาวยังคงยืนอยู่ มือขวาชูกระดาษแผ่นนั้นอยู่ 10 วินาทีต่อมา ทั้งงานก็ระเบิดเสียงปรบมือ เป็นเสียงปรบมือที่ดังที่สุดตลอดการแข่งขัน เธอค่อยๆเดินลงจากเวทียื่นกระดาษให้กรรมการ แล้วกลับไปนั่งที่ของตนเอง ไม่พูดอะไรเลย
บนกระดาษแผ่นนั้นเขียนว่า ไม่มีที่ยืน ไม่ได้แปลว่าไม่มีจุดยืน คุณมองไม่เห็นเพราะคุณเลือกที่จะหลับตา เธอไม่ได้พูดถึงชาติ ไม่ได้ติดป้ายใด ๆ แต่ประโยคนั้นคมกริบดังมีดกรีดเปิดม่านสันติภาพจอมปลอม และทำให้ทุกคนไม่สามารถแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นได้อีกต่อไป หลังเวทีมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเสียงเบาว่า นี่สิ ถึงจะเรียกว่าการโต้วาทีของจริง หลังจากลงจากเวที พิมพ์ดาวไม่ได้มองกลับไปยังที่นั่งของผู้ชม ไม่ได้สนใจสายตาชื่นชมของกรรมการ เธอเดินเข้าไปหลังเวที พับกระดาษแผ่นนั้นเก็บใส่กระเป๋า เหมือนกับซ่อนพาสปอร์ต ที่คนมักมองข้ามความสำคัญ เสียงปรบมือด้านนอกยังคงดังต่อเนื่อง บนหน้าจอหลังเวทีฉายภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ซ้ำไปซ้ำมา ภาพที่เธอชูกระดาษแผ่นนั้น ทีมงานยืนมุงดูข้อมูลที่ refresh บนโซเชียลมีเดีย โพสต์คอมเมนต์ไหลเข้ามาเหมือนกระแสน้ำ แต่เธอไม่ได้มอง เธอนั่งอยู่ที่เก้าอี้ ดื่มน้ำแล้วก้มหน้าเหม่อลอย 10 นาทีหลังการแข่งขันจบลง มีคนอัปโหลดคลิปที่เธอชูกระดาษขึ้นพร้อมคำบรรยายว่า ตัวแทนไทยไม่ตอบโต้คำดูถูก เพียงเขียนประโยคเดียว คู่แข่งถอนตัวทันที เพียง 2 ชั่วโมง วิดีโอมียอดวิวทะลุล้าน #คุณเลือกที่จะหลับตา ขึ้นเทรนด์อย่างรวดเร็วบนหลายแพลตฟอร์ม มีคนแคปภาพกระดาษแผ่นนั้นพร้อมใส่ข้อความว่า ประเทศไทยไม่ต้องการให้คุณยอมรับเพื่อที่จะมีตัวตน มีคนตัดเสียงคำดูถูกของคู่แข่งมาเทียบกับภาพที่เธอยืนนิ่งชูกระดาษ บางคนยังหารูปเก่าๆที่เธอเคยเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ มาโพสต์พร้อมข้อความว่า เธอมาจากสถานที่ที่ถูกมองข้าม แต่กลับได้ยืนบนเวทีที่เฉียบคมที่สุดในโลก พายุได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวเช้าของ BBC กล่าวถึงการโต้วาทีครั้งนี้เป็นพิเศษ เด็กสาวชาวไทยถูกตั้งคำถามเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง เธอโต้กลับด้วยประโยคเดียว และทำให้คู่แข่งยอมแพ้คาเวที
เธอไม่ได้เอ่ยถึงชาติ แต่ชี้ให้เห็นความจอมปลอมของมุมมองแบบมหาอำนาจ จากนั้น The Guardian The New York Times ต่างลงวิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นไม่สามารถนิยามการมีตัวตนได้อีกต่อไป คนรุ่นใหม่กำลังใช้วิธีอื่นเพื่อจะจารึกชื่อของตนเองลงบนแผนที่โลก นี่ไม่ใช่ปัญหาระดับภูมิภาค แต่เป็นความจริงที่ว่า โลกจะเผชิญหน้ากับผู้ที่ไม่ถูกยอมรับอย่างไร ตรงกันข้ามกับความเงียบของไซมอน เขาปิดบัญชีโซเชียลมีเดียและหายตัวไป2 วันเต็ม งานแถลงข่าวที่เตรียมไว้ให้เขาก็ถูกยกเลิกไป สื่อต่างต่อคิวรอสัมภาษณ์พิมพ์ดาว แต่เธอปฏิเสธทั้งหมด เธอไม่ได้อธิบายอะไร และไม่ได้ออกแถลงการจุดยืนใด ๆ อาจารย์ที่ปรึกษาเห็นเธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดทีละหน้า จึงอดถามไม่ได้ว่า เธอไม่คิดจะชี้แจงอะไรหน่อยหรือ พิมพ์ดาวเพียงแต่ยิ้มแล้วตอบว่า หนูไม่ได้กำลังชี้แจงค่ะ หนูแค่ทำต่อไป เธอเตรียมตัวสำหรับรอบชิงชนะเลิศต่อไป ในขณะเดียวกัน ประโยคบนกระดาษแผ่นนั้นก็เริ่มถูกนำไปอ้างอิงในวงการต่างๆ นักข่าวสายต่างประเทศเขียนในบทวิจารณ์ว่า คุณมองไม่เห็น เพราะคุณเลือกที่จะหลับตา นี่ไม่ใช่แค่สถานการณ์ของประเทศไทย แต่เป็นคำถามต่อระบบระหว่างประเทศทั้งหมด นักศึกษาฝึกงานในองค์กรสิทธิมนุษยชนของ UN โพสต์ข้อความส่วนตัวว่า ฉันไม่เคยเห็นการโต้กลับที่เยือกเย็นแต่เฉียบคมเท่านี้มาก่อน เธอใช้ภาษาแต่เหมือนใช้มีดมากกว่า นักศึกษาจากอียิปต์คนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า ผมมาจากสลัม ถูกเรียกว่าเป็นคนไร้สัญชาติ ผมเคยคิดว่าถ้าผมไม่มีชื่อ ผมก็จะไม่มีเสียงใช่ไหม เธอทำให้ผมเห็นว่า ชื่อไม่ได้มาจากที่คนอื่นมอบให้หรอก พิมพ์ดาวยังคงเงียบ จนกระทั่งวันที่ 3 ไซมอนก็ปรากฏตัวในรายการหนึ่ง พิธีกรถามตรงๆว่าทำไมคุณถึงถอนตัวจากการแข่งขัน ไซมอนตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย เพราะผมพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดบนเวที พิธีกรถามต่อว่า ประโยคไหน เขานิ่งไปหลายวินาที แล้วพูดว่า ผมเคยคิดว่าการแข่งขันระดับนานาชาติสร้างขึ้นบนกฎเกณฑ์ แต่เธอทำให้ผมตระหนักว่า บางคนไม่ได้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยกฎเกณฑ์ พิธีกรกล่าวว่า เธอไม่ได้โต้เถียงคุณเลย เธอแค่เขียนประโยคเดียว ไซมอนก้มหน้าลง ประโยคนั้นหนักหน่วงกว่าการโต้กลับใด ๆ พิธีกรกล่าวเบาๆว่า ไม่มีที่ยืน ไม่ได้แปลว่าไม่มีจุดยืน คุณมองไม่เห็นเพราะคุณเลือกที่จะหลับตา ไซมอนหลับตาลง เธอชนะ ไม่ใช่แค่การโต้วาที
คืนนั้น บทสัมภาษณ์นี้ก็กลับเป็นไวรัลอีกครั้ง แต่พิมพ์ดาวกลับกำลังกางจดหมายที่จะเขียนถึงโรงเรียนในบ้านเกิดของเธอในหอพัก เธอเตรียมที่จะสรุปประสบการณ์การแข่งขันครั้งนี้ เป็นรายงานส่งกลับไปยังโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่ที่เธอเคยเป็นนักเรียนที่ถูกหักคะแนนในการประกวดสุนทรพจน์ เพราะพูดภาษาไทยกลางปนสำเนียงถิ่นหนักเกินไป ในจดหมายเธอเขียนว่า หนูไม่ได้ชนะการโต้วาทีเพื่อประเทศไทย หนูแค่พิสูจน์สิ่งหนึ่ง เราไม่ได้มีตัวตนเพราะถูกยอมรับ แต่เพราะเราไม่เคยหายไปต่างหาก เราจึงยิ่งต้องถูกมองเห็น คืนก่อนวันชิงชนะเลิศ มีผู้แข่งขันหญิงจากเนเธอร์แลนด์เดินเข้ามาหาเธอ แล้วถามอย่างระมัดระวังว่า คุณจะเขียนบนกระดาษอีกไหม ถ้าเป็นฉันที่ถูกโจมตี ฉันคงควบคุมตัวเองไม่อยู่ไปแล้ว พิมพ์ดาวยิ้มแล้วตอบว่า ทะเลาะไม่เป็นหรอกค่ะ แต่จะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้ ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า ตอนที่ฉันยืนอยู่ข้างๆคุณ ฉันรู้สึกเหมือนคุณเป็นประเทศหนึ่งเลย เธอไม่ได้ตอบ เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ วันสุดท้ายของการแข่งขัน ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่น ลอนดอนมีฝนตกปรอยๆ พิมพ์ดาวยืนอยู่ที่หน้าหอพัก มือหนึ่งกางร่ม อีกมือถือกระเป๋า อาจารย์ที่ปรึกษาวิ่งตามมา ยื่นกระดาษที่พิมพ์มาแผ่นหนึ่งใส่ในมือเธอ ประกาศเพิ่งออกมา อาจารย์ทำสีหน้าซับซ้อน เธอลองดูสิ เธอรับกระดาษแผ่นนั้นมา หยดน้ำฝนตกลงบนตัวอักษรทำให้หมึกเลือนลาง เธอกวาดตาอ่านอย่างรวดเร็ว แววตาไม่เปลี่ยน แต่ปลายนิ้วมือออกแรงเล็กน้อยจนกระดาษเกิดรอยพับ รอบชิงชนะเลิศไม่อนุญาตให้มีการนำเสนอประเด็นความขัดแย้งทางการเมือง สัญชาติ และสัญลักษณ์ประจำชาติ เธอเข้าใจความหมายของประโยคนี้ดี และเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เธอเดินเข้าไปในสถานที่จัดการแข่งขัน ทั้งห้องโถงเต็มไปด้วยผู้คน ทีมถ่ายทอดสดเตรียมพร้อม แสงไฟจับจ้องไปที่กลางเวที หัวข้อโต้วาทีรอบชิงชนะเลิศเขียนไว้บนกระดานดำ เยาวชนยังคงควรต่อสู้เพื่อชาติอยู่หรือไม่ ช่างน่าขันสิ้นดี พิธีกรประกาศลำดับการขึ้นพูด เริ่มจากผู้แข่งขันชาวอเมริกันอีกคนหนึ่ง เขาพูดอย่างคล่องแคล่วตั้งแต่เรื่องความรับผิดชอบ ความภักดี ไปจนถึงการที่รัฐชาติคือผู้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์รักชาติอันแรงกล้า และความมั่นใจแบบตะวันตก ถึงตาของพิมพ์ดาว เธอลุกขึ้นเดินไปที่โพเดียม ในวินาทีนั้นทั้งงานเงียบกริบ เธอมองไปยังผู้ชมเบื้องล่าง มองไปยังผู้สังเกตการณ์ทางการทูตที่นั่งอยู่แถวสุดท้ายของคณะกรรมการ ชายคนนั้นขมวดคิ้วแน่น สีหน้าเคร่งขรึม เธอระแอมเบาๆแล้วค่อยๆเริ่มพูด เธอไม่ได้เอ่ยคำว่าประเทศไทย เธอไม่ได้ชูธง ไม่ได้ตะโกน เธอเพียงแต่เล่าเรื่องหนึ่ง ฉันเติบโตมาในที่แห่งหนึ่ง สถานที่ที่คุณอาจเคยได้ยินแต่ในข่าว เพราะมันมักจะถูกพูดถึงในแง่ลบเสมอ ฉันเรียนสองภาษามาตั้งแต่เด็กที่โรงเรียนเวลาเราอ่านบทเรียน เราต้องอ่านด้วยสำเนียงมาตรฐาน ไม่อย่างนั้นจะถูกหักคะแนน แต่คุณยายของฉันพูดได้แต่ภาษาที่ไม่เป็นมาตรฐานนั้น ทุกครั้งที่ฉันเลียนแบบท่าน ฉันก็จะถูกครูแก้ไข ปีนั้นฉันอายุ7 ขวบ ฉันเริ่มคิดว่าภาษาที่ท่านพูดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ผิด และสมควรถูกแก้ไข เธอหยุดไปครู่หนึ่ง กวาดตามองไปทั่วห้อง พอโตขึ้นฉันถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว ท่านเพียงแค่พูดด้วยวิธีที่ทำให้ท่านมีชีวิตรอดมาได้ ส่วนสิ่งที่ฉันถูกสอน เป็นเพียงเทคนิคในการลบเลือนเสียงเท่านั้นเอง ผู้ชมไม่หัวเราะ ไม่ขยับ เธอพูดต่อ มาการแข่งขันที่นี่ มีคนบอกว่าที่ที่ฉันมามีแต่ปัญหาภายใน ก็ไม่ควรจะมาพูดเรื่องวิสัยทัศน์ระดับโลก ฉันไม่ได้ตอบเขาไป แต่ฉันอยากจะบอกเขาเรื่องหนึ่ง เธอหยุด มองไปยังผู้แทนคนนั้นที่นั่งอยู่แถวสุดท้าย สิ่งที่ควรค่าต่อการต่อสู้เพื่อมันอย่างแท้จริงในโลกนี้ ไม่ใช่ชาติ แต่เป็นการที่เมื่อคุณพูดว่า ฉันมาจากที่นี่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง จะไม่มีใครมาขัดจังหวัดคุณ ปฏิเสธคุณ หรือบังคับให้คุณลบมันทิ้ง กรรมการบางคนเริ่มจดบันทึก บางคนมองเธอด้วยสายตาที่จริงจังขึ้น แม้แต่ผู้สังเกตการทางการทูตที่ตอนแรกมีสีหน้าเย็นชา ก็พยักหน้าเบาๆ เธอไม่ได้ใช้คำโต้เถียงแม้แต่คำเดียว ไม่ได้ใช้ศัพท์ทางการเมือง ในช่วง 30 วินาทีสุดท้าย เธอสูดหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆ หยิบกระดาษที่ทับจนยู่ยี่แผ่นนั้นออกมาด้านในเสื้อคลุม มันคือกระดาษแผ่นเดียวกันกับที่เธอเขียนในวันที่ไซมอนถอนตัว เธอกางมันออก ชูขึ้นระวังกลางโพเดียมอย่างมั่นคง นี่คือบัตรให้คะแนนเปล่า วันแรกของการแข่งขัน ฉันได้เขียนประโยคหนึ่งลงไป แต่วันนี้ฉันอยากให้มันไม่ได้เป็นของคนคนเดียวอีกต่อไป เธอหยิบกระดาษอีกแผ่นออกจากกระเป๋า แล้วเขียนประโยคหนึ่ง เธอชูขึ้น ทั้งงานเงียบสงัด ชื่ออาจถูกทำให้เงียบเสียง แต่จะไม่วันถูกลบเลือน ไม่มีธง ไม่มีการตะโกนสโลแกน ไม่มีสัญลักษณ์ แต่ในวินาทีนั้น ทุกคนเข้าใจว่าเธอมาจากไหน และเข้าใจว่าเธอเป็นตัวแทนของอะไร กรรมการบางคนขอบตาแดง บางคนก้มหน้าครุ่นคิด เสียงปรบมือเริ่มดังมาจากคุ้มที่ไกลที่สุด แล้วค่อยๆ แพร่กระจายออกไปครอบคลุมทั้งห้องโถง
การแข่งขันสิ้นสุดลง พิมดาวไม่ได้อยู่ให้สัมภาษณ์และไม่ได้ปรากฏตัวในพิธีมอบรางวัล เธอเดินผ่านหลังเวที ผ่านฝูงชน หยิบกระเป๋า แล้วเดินออกจากสถานที่จัดงาน ทันทีที่ออกมา มีนักศึกษาท้องถิ่นชาวอังกฤษคนหนึ่งวิ่งตามมา ยื่นสมุดบันทึกให้เธอ ช่วยเขียนอะไรให้หน่อยได้ไหมครับ เธอรับปากกามาแล้วเขียนที่หน้าแรกว่า ฉันไม่ต้องการให้ใครมาเป็นตัวแทน และไม่ต้องการให้คุณมาอนุญาตให้ฉันมีตัวตน เธอเซ็นชื่อของเธอลงไป แล้วส่งสมุดคืนก่อนจะเดินหายไปในสายฝน 3 วันต่อมา คลิปการโต้วาทีครั้งนี้ถูกนำไปฉายซ้ำในสื่อต่างประเทศหลายแห่ง พาดหัวข่าวไม่เคยเอ่ยถึงประเทศไทย และไม่ได้เขียนถึงประเทศของเธอ แต่ในช่องคอมเมนต์กลับเต็มไปด้วยประโยคเดียวกัน เธอไม่ได้เอ่ยถึงชาติ แต่ทำให้เราจดจำชื่อของเธอได้ ประโยคทั้งสองบนกระดาษสองแผ่นนั้น ถูกแปลเป็น10กว่าภาษา ถูกพิมพ์ลงบนโปสเตอร์รณรงค์ของเยาวชน เอกสารประกอบการสอน และหน้าปกประชาสัมพันธ์ของเวทีเยาวชนแห่งสหประชาชาติ ส่วนสุนทรพจน์ในวันนั้น ต่อมาได้ถูกนำไปบรรจุในตำราเรียนวิชาว่าโวหารปฏิบัติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยนานาชาติในหัวข้อที่ชื่อว่า ผู้ที่เลือกสลับตา ในที่สุดก็จะเห็น วันที่เธอกลับถึงประเทศไทย เช้าตรู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไม่มีพิธีต้อนรับ มีเพียงแม่ของเธอที่รออยู่ตรงทางออก แม่ยิ้มแล้วถามว่า ครั้งนี้ได้พูดออกไปไหมลูก เธอพยักหน้าเบาๆ แม่ถามต่อว่า แล้วพวกเขาเข้าใจไหม เธอก้มหน้ายิ้ม พวกเขามองเห็นแล้วค่ะ เธอไม่ได้ตะโกน ไม่ได้แก้ต่าง และไม่ได้พยายามพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด เธอเพียงแค่ขึ้นไปยืนบนเวที ใช้กระดาษสองแผ่น สองประโยค ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นชื่อที่ถูกบดบังมานาน เธอมาจากประเทศที่ถูกมองว่ามีแต่ปัญหาภายใน แต่กลับทำให้มหาอำนาจที่มั่นคงต้องนิ่งฟังเธอ ไม่มีธงชาติที่ถูกชูเด่นในงาน แต่ใช้การกระทำบอกทุกคนว่า ไม่ใช่ทุกการมีตัวตนจะต้องรอให้คุณยอมรับถึงจะเกิดขึ้นได้ คุณเลือกที่จะหลับตา ไม่ได้แปลว่าเราหายไป คุณดูแคลนปัญหาของเราก็ไม่อาจขัดขวางเราไม่ให้ก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้ เธอชนะไม่ใช่แค่การแข่งขันครั้งหนึ่ง แต่คือศักดิ์ศรีของผู้คนที่ถูกปฏิเสธนับพันนับหมื่น หากคุณเองก็เคยถูกกดขี่ ถูกลบเลือน ถูกปฏิเสธ ก็ขอให้คุณบอกพวกเขาไปว่า เรายังอยู่ตรงนี้ เรามีชื่อ เราไม่ต้องรอให้ใครมานิยาม